สวัสดีครับทุกท่านยามค่ำครับมาส่งทุกทุกท่านเข้านอนคืนนี้ขอให้เพื่อนๆจาก Facebook ตลอดจนผู้เยี่ยมชมและผู้ติดตามทางช่องทาง YouTube นะครับมีความสุขยามค่ำกับครอบครัวที่บ้านส่วนท่านใดนะครับกำลังขับรถออกต่างจังหวัดหรือกำลังเดินทางกลับจากต่างจังหวัดเข้ากรุงเทพมหานครนะครับขอให้ทุกๆท่านเดินทางถึงที่หมายโดยสวัสดิภาพทุกๆท่านนะครับค่ำนี้ผมจะพาทุกๆท่านมาชมพระสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่ องค์นี้จะเป็นแม่พิมพ์หลวงสิทธิการลงกรุบางขุนพรหมสองคลองหรือเรียกกันง่ายๆคือพระสองคลองนั่นเองนะครับเราก็จะมาดูสภาพความเป็นจริงจากองค์พระและพื้นผิวพระกันแบบคร่าวๆนะครับเราจะสังเกตเห็นนะครับสภาพพื้นผิวพระนี่คราบขี้กรุน้ำมันตังอิ้วนะครับโรยตัวกระจายกระจายทั่วพื้นผิวขององค์พระด้านหน้าเลยนะครับองค์นี้เจ้าของเก่าทำการล้างมานะครับเราจะสังเกตเห็นนะครับพิมพ์ทรงองค์พระนี่คมสันเด่นชัดเจนนะครับตะแคงดูด้านข้างนี่เส้นบังคับแม่พิมพ์จะขึ้นเป็นเส้นเลยนะครับเด่นเป็นสันคมส่วนองค์พระนี่มองตรงๆนี่จะโยกไปทางด้านขวามือเล็กน้อยนะครับด้านข้างนี่ก็เช่นเดียวกันนะครับเราจะสังเกตเห็นนะครับเส้นบังคับแม่พิมพ์นี่ขึ้นเป็นเส้นเลยนะครับส่วนขอบข้างนี่เราจะสังเกตเห็นร่องรอยการยุบตัวบนพื้นผิวพระนะครับคราบขี้กุน้ำมันตังอิ้วโรยตัวกระจายกระจายทั่วพื้นผิวขององค์พระเลยนะครับส่วนด้านหลังนี่ก็จะเป็นหลังเรียบสังเกตเห็นนะครับสภาพพื้นผิวพระนี่ก็จะยู่จะยับจะย่นเป็นหลุมเป็นบ่อจะสังเกตเห็นรอยคูดรอยปาดนะครับ คราบขี้กรุนี่น้ำมันตังอิ้วนี่ลอยตัวกระจายกระจายทั่วพื้นผิวขององค์พระด้านหลังเลยนะครับด้านข้างนี่ชัดเจนนะครับเราจะสังเกตเห็นคราบขี้กุผสมผสานคราบน้ำมันตังอิ้วนะครับฝังตัวแน่นอยู่ในหลืบอยู่ในร่องอยู่ในหลุมเลยนะครับสังเกตเห็นเส้นบังคับแม่พิมพ์ด้านข้างนะครับจะขึ้นเป็นเส้นเด่นเป็นสันคมองค์พระนี่ก็จะลึกนะครับด้านหน้า เราก็ จะมาดูสภาพความเป็นจริงจากองค์พระและพื้นผิวพระกันแบบคร่าวๆนะครับ เราจะสังเกตเห็นนะครับสภาพพื้นผิวพระนี่ก็จะยู่จะยับจะย่นคราบขี้กรุน้ำมันตังอิ้วนี่ขึ้นเป็นผดเป็นเม็ดคล้ายๆกับ หนังปลากระเบนเลยนะครับโรยตัวกระจายกระจายทั่วพื้นผิวมวลสารต่างๆนี่ก็เช่นเดียวกันนะครับจะโรยตัวกระจายกระจายทั่วพื้นผิวขององค์พระเลยนะครับ ผมพยายามไล่เก็บรายละเอียดเพื่อเป็นแนวทางนะครับในการศึกษาสภาพความเป็นจริงจากองค์พระและพื้นผิวพระนะครับ เพจเบญจวรรณเราเป็นเพจเล็กๆนะครับซึ่งออกมาให้แนวทางความรู้เกี่ยวกับ สภาพพื้นผิวตามหลักความเป็นจริงจากองค์พระนะครับ สังเกตเห็นเนื้อหานี่ก็จะแห้งจะเหนอะจะหนึกจะนุ่มนะครับเจ้าของเก่าได้ทำการล้างเปิดพื้นผิวพระออกนะครับสังเกตเห็นมวลสารนะครับต่างๆนี่โรยตัวกระจายกระจายทั่วพื้นผิวเลยนะครับพระเกศนี่จะคมสันเด่นชัดเจนนะครับสังเกตเห็นลำคอลางๆนะครับ เพจเบญจวรรณเราเป็นเพจเล็กๆนะครับ ซึ่งออกมาให้แนวทางความรู้นะครับ อยากให้เพื่อนๆจาก Facebook ก็ดีนะครับ ตลอดจนผู้เยี่ยมชมและผู้ติดตามทางช่องทาง YouTube นะครับ ได้ไปศึกษาจากหลายๆเพจจากหลายๆกลุ่มนะครับ มีครูบาอาจารย์เก่งๆหลายๆท่านนะครับ แฝงตัวอยู่ในกลุ่มอยู่ในเพจใน Facebook นะครับ สังเกตเห็นคราบขี้กรุน้ำมันตังอิ้วนะครับ โรยตัวกระจายกระจายทั่วพื้นผิวจะขึ้นเป็นผดเป็นเม็ดลักษณะคล้ายๆกับคราบขี้กรุ น้ำมันตังอิ้วหนังปลากระเบนนะครับ มวลสารนี่โรยตัวกระจายกระจายทั่วพื้นผิวนะครับ เห็นนะครับ เนื้อหานี่ก็จะเนอะจะหนึกจะนุ่มนะครับ ด้านข้างนี่ชัดเจนนะครับ เราจะสังเกตเห็นนะครับคราบขี้กุน้ำมันตังอิ้วนะครับ ขึ้นเป็นผดเป็นเม็ดโรยตัวกระจายกระจายทั่วพื้นผิวเลยนะครับ ด้านข้าง ส่วนด้านหลังนี่เราจะสังเกตเห็นนะครับ คราบขี้กุบางๆนะครับโรยตัวกระจายกระจายทั่วพื้นผิวมวลสารนี่กากดำจะเยอะนะครับเห็นนะครับ ผมไล่เก็บรายละเอียดแบบช้าๆนะครับ ต้องกราบขอบพระคุณนะครับ ผู้ติดตามทางช่องทาง YouTube ตลอดจนผู้เยี่ยมชมนะครับ สิ่งไหนส่วนไหนผมอธิบายถูกบ้างผิดบ้างนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการลงกล้องชัดบ้างเบลอบ้างนะครับ ผมพยายามเรียนรู้และพัฒนาให้ดีขึ้นนะครับ ต้องกราบขออภัยทุกๆท่านด้วยนะครับ สังเกตเห็นนะครับ เนื้อหานี่ก็จะเนอะจะหนึกจะนุ่มนวลตานะครับ องค์นี้เป็นแม่พิมพ์หลวงสิทธิการนะครับ ด้านข้างอีกด้านนึงนะครับ ชัดเจนนะครับ คราบขี้กุผสมผสานกับคราบน้ำมันตังอิ้วนะครับ จะขึ้นเป็นผดเป็นเม็ดโรยตัวกระจายกระจายทั่วพื้นผิวขององค์พระด้านข้างเลยนะครับ เห็นนะครับ เช่นเดียวกันนะครับ มีกลุ่มมีบุคคลนะครับ เอาของสนามออกมาเล่นนะครับ หรือของเลียนแบบนะครับ มาเปิดราคาแบ่งปันจับต้องได้นะครับ สังเกตเห็นนะครับ ชัดเจนนะครับ คราบขี้กรุ น้ำมันตังอิ้วผสมผสานกับคราบขี้กุภายในกุนะครับ ขึ้นเป็นก้อนเลยนะครับ อยากให้เพื่อนๆนะครับ ได้ไปศึกษาก่อนนะครับ ไม่มีหรอกนะครับ อย่างพระสมเด็จวัดระฆัง ลงกุบางขุนพรหมสองคลองนี่เป็นพระหายากนะครับ จะมีเหรอครับ มาเปิดราคาแบ่งปันจับต้องได้องค์ละพันสองพัน มาทีนี่ห้าองค์สิบองค์บางครั้งมาเป็นถาดเลยนะครับ ไม่มีหรอกนะครับ กลุ่มและบุคคลพวกนี้เขามองท่านเป็นแค่เหยื่อนะครับ เขาไม่ได้มองท่านเป็นเพื่อนหรือเป็น เอฟ ซี นะครับ สังเกตเห็นนะครับ สภาพพื้นผิวคราบขี้กุน้ำมันตังอิ้วนี่เป็นผดเป็นเม็ดเลยนะครับ หลักการพิจารณาพระกุง่ายๆนะครับ อยากให้เพื่อนๆไปศึกษาก่อนนะครับ เห็นนะครับ ผมไล่เก็บรายละเอียดแบบช้าๆนะครับ เพื่อเป็นแนวทางในการศึกษา เห็นนะครับ คราบขี้กุน้ำมันตังอิ้วหนังปลากระเบนนะครับ ขึ้นเป็นผดเป็นเม็ดเสียดายนะครับ องค์นี้เจ้าของเก่าล้างนะครับ มวลสารต่างๆนี่โรยตัวกระจายกระจายทั่วพื้นผิวขององค์พระเลยนะครับ เห็นนะครับ ท่านใดว่างๆนะครับ ยามค่ำนะครับ วันนี้วันหยุดวันเสาร์นะครับ นำพระของท่านขึ้นมาเลยนะครับ ที่ท่านเช่าหามาจากราคาแบ่งปันจับต้องได้นะครับ ลองมาเปรียบเทียบดูนะครับ สภาพพื้นผิวตามหลักความเป็นจริงจากองค์พระนะครับ แล้วท่านจะรู้ในสิ่งที่ผมสื่อให้ท่านดูนะครับ ฝากไว้ให้คิดนะครับ เห็นนะครับ เส้นบังคับแม่พิมพ์ด้านข้างนี้ขึ้นเป็นเส้นเด่นเป็นสันคมเลยนะครับ คราบขี้กุบางๆก็เช่นเดียวกันนะครับ เห็นนะครับ คราบขี้กุที่ฝังตัวแน่นเลยนะครับ โอเคนะครับ เรามาว่ากันแบบคร่าวๆยามค่ำนะครับ พระสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่แม่พิมพ์หลวงสิทธิการลงกุบางขุนพรหม หรือพระสองคลองนั่นเองนะครับ สวัสดีมีความสุขทุกท่านยามค่ำครับ